สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บี จี Review นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวกล่องสุ่มอุลตร้าแมนนะครับ ก็จะเป็นงานของทาง Beast Kingdom นะครับ อันนี้จะเป็นงานที่เป็นลายเส้นของอาจารย์ Gurihiru นะครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่ออาจารย์แกนะครับ แกจะเป็นคนที่วาดการ์ตูนให้กับทาง Marvel นะครับ แล้วก็ทางซาบูรายาเนี่ยให้แกมาวาดพวกตัวละครมินิอุลตร้าแมนให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานจากลายเส้นแก ซึ่งในในชุดนี้จะมีทั้งหมด หก ตัวนะครับ ฝั่งอุลตร้าแมนเนี่ยจะมีทีก้า เซโร่ แล้วก็ sevenger แต่ประหลาดจะมี Gomora บาลตัน และคิงโจนะครับ แล้วก็ตัวรับเนี่ยจะเป็นแบเรียลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไร กล่องแรกนะครับ แกะยากอยู่ อู้ Gomora นะครับ เขาให้ใบมาก่อนเลย เดี๋ยวมาแกะกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ กล่องถัดมานะครับ ขอเป็นอุลตร้าแมนสักตัวได้ไหมเนี่ย อู้ เป็น sevenger นะครับ เดี๋ยวมาดูของข้างในกันว่าเป็นยังไง แล้วนี่ก็จะเป็นของที่ให้มาทั้งสองกล่องนะครับ แต่ละตัวเนี่ยจะมีป้ายชื่อนะครับ ของ Gomora กับของ sevenger นะครับ แล้วก็จะมีตัวฐานมาให้นะครับ ฐานเนี่ยก็จะเป็นฐานแบบ เงาแบบนี้นะครับ สำหรับ Gomora นะครับ ออกมาน่ารักมากๆเลย จากภาพเนี่ยผมว่าตัวมันดูคล้ำๆแต่ของจริงเนี่ยผมว่ามันดูสว่างกว่าที่เห็นเยอะเลยนะครับ ดูโอเคเลยแหละ หน้าตาก็ดูแบบค่อนข้างกวนตีนนะครับ รายละเอียด detail เนี่ยถือว่าใช้ได้ ครับ การปั้นและการลงสีเนี่ย เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียว น่ารักมาก แล้วก็ sevenger นะครับ น่ารักเหมือนกัน การลงสีเงินถือว่าโอเคเลยนะครับ มีความเงา detail แล้วก็การลงสีอื่นๆเนี่ยก็เรียกว่าใช้ได้เลย นะครับ หน้าตาก็ให้ความเป็น sevenger ป้ายชื่อทั้งสองอันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องสุ่มรอบนี้ งานกล่องสุ่มรอบนี้นะครับจริงๆผมเล็งไว้อยู่แล้วเพราะผมชอบลายเส้นของอาจารย์ Gurihiru นะครับแกวาดได้น่ารักดี ซึ่งสำหรับตัว figure สองตัวนี้เนี่ยจริงๆอันเนี้ยผมกล่าวไว้ว่าอาจจะได้เพราะว่า ผมลองจับดูรู้สึกว่ามันหนักแล้วพอมันหนักผมคิดว่าโอกาสเป็น Gomora น่าจะสูงหรือไม่ก็แบเรียลนะครับแล้วก็ออกเป็น Gomora จริงๆส่วนอันเนี้ยผมไม่ได้กล่าวอะไรไปเลย ตอนแรกกล่าวว่าน่าจะเป็นเบลตันนะครับเพราะว่า จับสองข้างแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแน่นๆซึ่งจากท่าทางเนี่ยเบลตันมันจะแบบชูแขนขึ้นมาสองข้างนะครับแต่พอออกมาเนี่ยกลายเป็น sevenger ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ตอนแรกผมกล่าวว่า sevenger คิงโจเนี่ยตัวอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ออกมาก็ถือว่า ใหญ่เลยเหมือนกันนะครับ รีวิวของงานกล่องสุ่มอุลตร้าแมนก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ